ในวันนี้ผมจะมาใช้ Robux นิดหน่อยเพื่อพิชิตเหล่าอสูรร้ายใน map ที่มีชื่อว่า Blade Slayer มาดูกันว่าในคลิปนี้ผมจะสามารถตะลุยดินแดนอสูรได้ไกลแค่ไหน ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JB Top Up ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อีกแล้วสินะที่ผมนั้นจะต้องถือดาบฮะ และดูเหมือนว่าเจ้า map นี้ดาบผมนั้นจะใหญ่มากๆ ให้ตายเถอะนี่คือซามูไรเริ่มต้นที่ใหญ่และยาวสุดๆไปเลยก็ว่าได้ครับ เอาละเอาละแต่ต้องออกตัวก่อนเลยนะครับว่า Anime Demon Slayer เนี่ยถูกไหมผมไม่เคยดูเลยนะ ผมอาจจะเรียกชื่อตัวละครผิดไป หรืออาจจะไม่ได้เรียกชื่อเลยเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ และเดี๋ยวก่อนนะ เจ้า map นี้ดูเหมือนว่าจะเป็น map คลิกเพื่อเพิ่มพลังฮะ ถ้าเกิดผมคลิกครับ พลังของผมด้านซ้ายมือจะเพิ่มขึ้น damage ก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน และเมื่อสามารถจัดการกับ monster ตัวแรกได้ก็สามารถที่จะมาเปิดไข่ตรงนี้ได้ ซึ่งในไข่เนี่ยก็จะมีตัวละครที่เกี่ยวกับ Demon Slayer อยู่ ถูกไหมเพราะว่าเจ้า map นี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีแต่ Demon Slayer อย่างเดียวเลย โอเค มาครับ ดูซิว่าผมนั้นจะได้ตัว Epic เลยเหรอ เปิดมาถึงได้ สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ฮีโร่หรอกเหรอ สามารถที่จะใช้ฮีโร่ได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นฮะ และถ้าเกิดผมจะกดเพิ่ม โอเค กดเพิ่มได้ด้วย อ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกันนะ ดูเหมือนว่าการคูณ แปด จะเป็นการคูณพลังถูกไหม เพราะว่าผมสามารถที่จะฟันแล้วก็ได้พลังเยอะขึ้นนั่นเอง เอาล่ะ ตรงนี้เป็นภารกิจครับ รับมาและดูเหมือนว่าฮีโร่ของเราครับสามารถที่จะช่วยโจมตีได้ด้วยและเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดสังเกตที่ด้านซ้ายมือครับ เราจะได้อาวุธจากการที่จัดการ monster ด้วย และสามารถที่จะฟิลได้ โดยการกด fuse all แบบนี้กลายเป็นระดับ shine เอาละตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ กด confirm ได้อาวุธใหม่มาและมีภารกิจที่ สอง มาครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องทำภารกิจเพื่อที่จะผ่านด่านหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนนะ เจ้า map นี้เนี่ยใครที่มี Roblox Premium นะครับ จะได้บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เงินไปฟรีๆเลย และแน่นอนครับว่าร้าน JB Top Up เนี่ยเขาเติมแล้วแถมพรีเมียมฟรีทุกแพ็คเลยนะ ตรงนี้เป็นกระเป๋าคืออะไรอ่ะ ตรงนี้เป็นไข่ฮะ ส่วนอันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นของที่ได้จากการลง dungeon เหรอ และเจ้า map นี้ฮะสามารถที่จะ reborn หรือคล้ายๆกับ rebirth เลยท่านผู้ชมฮะเราสามารถที่จะ rebirth เป็นเลเวลหนึ่งเพื่อเพิ่มพลังได้ ผม reborn เลยแล้วกันนะ เรียบร้อยฮะเลเวลสองต้องการพลัง แปดพัน ทุกอย่าง reset หมดเลยรวมถึงเงินด้วย โอ้โหเงินก็หายเหรอเนี่ย รู้งี้ไปเปิดไข่ก่อนดีกว่า เอาล่ะ ภารกิจที่ สอง เสร็จเรียบร้อยครับ ได้ดาบเล่มใหม่มาดูเหมือนว่าจะเป็นดาบระดับ epic และภารกิจที่ สาม ก็มาต่อเลย ดาบเล่มนี้ damage แปดฮะ ก่อนอื่นกด fuse all ก่อน เอาล่ะ เอาล่ะ ได้เวลาแล้วที่ผมจะเปิดหน้าร้านค้าท่านผู้ชมฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเจ้า map นี้จะกินเวลาชีวิตผมนานเกินไป เริ่มต้นมามีฮีโร่ให้ซื้อเลย คูณ หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด ถ้าให้ผมเดานะครับ ถ้าผมซื้อดินแดนนี้ตอนนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะหลังหักแน่นอน เพราะฉะนั้นผมจะข้ามมาซื้อ game pass ก่อนครับ เรียกได้ว่าผมมีประสบการณ์จาก map อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะยังไม่ซื้อก่อนถ้าไม่จำเป็นนะ สี่สิบเก้า Robux auto click ครับ อันนี้น่าจะจำเป็นนะ และก็อาจจะไวกว่าโปรแกรม auto click หรือเปล่าต้องลองดู ส่วนนี้ game pass teleport ฮะ สี่สิบเก้า Robux ซื้อมาเลย ใช้ฮีโร่ได้เพิ่มขึ้น สอง คน อันนี้สิต้องมีฮะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า Robux พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ โอเคฮะ ได้ของ drop คูณ สอง สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux ก็คือเราจะได้ดาบจากการ drop จาก monster เนี่ยคูณ สอง ถูกไหม game pass แม่เหล็กครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux อันนี้ก็ขาดไม่ได้นะ แต่เอาจริงๆแล้วจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ เงินคูณ สอง สามร้อยสิบเก้า Robux ทำไมต้อง สามร้อยสิบเก้า Robux แต่ไม่เป็นไรครับ ซื้อมาเลยแล้วกัน ส่วนที่เหลือ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เจ้า map นี้ game pass เยอะมาก โจมตีระยะคูณ สอง ฮะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า โอ้ my god โอเค สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ซื้อมา ส่วนอันนี้คูณ สอง เลเวลเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน มีเลเวลของดาบด้วยเหรอเนี่ย แต่ว่าราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นราคาที่แพงมากๆ แพงขนาดนี้ต้องดีแน่ๆเลย เอาล่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับ แล้วก็ game pass วี ไอ พี ฮะ พลังเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เงินเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยแอบคุ้มนะ ผมแนะนำว่าให้ซื้อนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เดี๋ยวก่อนนะ เจ้า map นี้เปิดมาไม่ทันไรก็กิน Robux ผมไปเยอะจังเลยนะ ส่วนอันนี้ item ครับ โอ้โห ขวดยาสินะ ดูเหมือนว่าจะต้องซื้อซะด้วย power คูณ สอง เก้าสิบเก้า Robux ได้กี่นาที อันนี้ผมอยากรู้ damage คูณ สอง เก้าสิบเก้า Robux อ่ะ ต้องซื้อฮะ ไม่ซื้อไม่ได้ เก้าสิบเก้า Robux ได้ สามสิบ นาที โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้แอบแพงอยู่ครับ และเจ้า map นี้มี achievement ด้วย เมื่อเราสามารถทำตามที่เขากำหนดได้นะครับ เราจะได้ achievement บวก สิบ damage โอเค เจ้า map นี้ดูเหมือนว่าจะเล่นง่ายอยู่พอสมควรหรือเปล่า โอ้โอเดี๋ยวก่อนนะ damage แปดพัน อย่างนั้นเหรอ เป็นดาบที่เท่มากๆเลยนะ ตอนนี้เนี่ย damage ผมอยู่แค่ แปด แต่อันนี้ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux ให้ตายเถอะ ผมคือทาสการตลาดท่านผู้ชมฮะ <laughs> ซื้อมาเรียบร้อยและอันนี้สามารถที่จะวิ่งไวได้ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้า Robux เองเหรอ โอเค อันนี้ถูกจนน่าซื้อเลยนะ เพราะฉะนั้นผมขอซื้อมาก่อนแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมที่จะเปลี่ยนมาเป็นเจ้าดาบเล่มนี้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้พลังผมขึ้นแบบรัวๆเลย ตอนนี้ดูเหมือนว่าผมจะมีสัตว์ขี่ฮะ โอเค หนึ่งร้อยหกสิบ speed ใช้มาเรียบร้อย และตอนนี้ผมทำภารกิจจนสำเร็จทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ได้เดี๋ยวนะ นี่มาจากอนิเมะวันพีซไม่ใช่เหรอ และนี่คือดาบเล่มใหม่ที่ผมได้มาครับ damage สี่สิบสอง โอ้โห damage น่ารักมากๆเลย คงจะไม่ได้ใช้แน่นอนฮะในคลิปนี้ และดูเหมือนว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะจัดการบอสได้เนี่ย เราจะได้ของค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะเอาละตอนนี้ผมสามารถที่จะไปดินแดนถัดไปได้แล้วครับ ดินแดนที่สองใช้เงินปลดล็อก หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นก็ปลดล็อกเลยแล้วกันนะ ดินแดนนี้ เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> มีฮีโร่คูณสองร้อยห้าสิบหกก็ยังน้อยเกินไปนะ ตรงนี้มีดาบบวก damage หกแสนสามหมื่นท่านผู้ชมฮะ ถ้าไม่ซื้อก็คงจะไม่ใช่ BennySz นะ สามร้อยสี่สิบเก้า Robux นะครับ โอเค กดใช้งานมาเรียบร้อยครับ บอกเลยว่าเท่มากๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าดินแดนที่สองฮะ จะมีเครื่องหลอมเหรอ สามารถที่จะเพิ่ม damage ได้ฮะ โดยการใช้ไฟแปดอันเหรอ อืม โอเค โอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จัดไปเลยครับ กลายมาเป็นหนึ่งดาว และจากหนึ่งดาวสามารถที่จะเป็นสองดาวได้ครับ ใช้สิบไฟ คูณสองเรียบร้อย ตอนนี้ damage เก้าแสน โอ้โห ตอนนี้คือ damage เยอะมากเลยนะ จะว่าไปแล้วขอลองเปิดไข่สักหน่อยฮะ ไข่ฟองละ สองหมื่นห้าพัน มาลองดูซิว่าสัตว์เลี้ยงของที่นี่จะคูณเท่าไหร่ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสิ เขาคือฮีโร่นะครับ ชอบเรียกติดปากว่าเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่เรื่อยเลย กด Equip Base มาเลยครับ คูณแปดเท่ากันหมดเลย โอ้โห คูณน้อยมากเลยฮะ และภารกิจสุดท้ายของดินแดนนี้ก็คือจัดการบอสฮะ บอสตัวนี้เหรอ โอเค <laughs> Why so easy และตอนนี้ผมสามารถที่จะไปดินแดนถัดไปได้แล้วครับ ใช้เงินปลดล็อกอยู่ที่ หนึ่ง ล้าน โอเค ปลดล็อกเรียบร้อย ดินแดนที่สาม ดินแดนนี้ไข่ฟองละหนึ่งล้านสองแสน แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยขอดูดาบที่ drop จากดินแดนที่แล้วหน่อยฮะ นี่คือดาบระดับ rainbow อืม คือมันมีสีรุ้งเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันคือระดับ mythic หรือว่าระดับ legend นะ ซึ่ง damage เนี่ย สองพันหกร้อย เท่านั้นเอง ถ้าเทียบกับดาบเทพทรู จะว่าไปแล้ว ดินแดนนี้มีดาบเทพทรูหรือเปล่าครับ อยากซื้อจังเลย เอ้ย มีจริงด้วย damage ห้าสิบล้านห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ท่านผู้ชมฮะ คือต้องบอกก่อนนะครับว่ายิ่งปลดล็อกเนี่ยดาบยิ่งแพงนะ ซื้อมาก่อนครับ เพราะว่าดาบเล่มนี้น่าจะคุ้มแน่ และอย่าลืมฮะ เราสามารถที่จะเพิ่ม damage ให้กับเจ้าดาบเทพทรูเราได้ โอเค ว่าแล้วก็ผมจะลองเพิ่มรัวๆเลยดีไหม เพราะว่าไฟอันนี้นะครับหาง่ายมากๆเลย เพิ่ม อ้าว มี fail ด้วยเหรอเนี่ย โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่พอครับ ได้มา หก ดาว damage เกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน มาที่แดนใหม่อย่าลืมที่จะรับภารกิจด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำภารกิจจนเสร็จเนี่ย จะได้ดาบสุดเจ๋ง ถ้าให้ผมเดาเนี่ย น่าจะไม่เกิน ยี่สิบ นะ อันนี้คือผมเดาล้วนๆเลยนะครับ น่าจะไม่เกิน ยี่สิบ หรือ ห้าสิบ แน่นอน และได้เจ้าตัว epic มา มาดูกันครับ คูณ สามสิบสองให้ยาเจ้าแมปนี้เขาบีบบังคับผมจังเลยนะครับ อืม สองพั พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า Robux นี่อาจจะเป็นตัวเทพทรูที่โกงที่สุดใน map นี้หรือเปล่า หวังว่าจะไม่หักหลังผมนะ เพราะว่าฮีโร่ทั่วไปที่ผมสุ่มได้ในแต่ละดินแดนเนี่ยเขาคูณแค่หลักสิบ แต่เจ้าตัวนี้คูณ สี่พัน เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ต้องคุ้มแน่ๆครับ ซื้อมาเรียบร้อยแล้วก็กด Equip Base มาดูกันว่าพลังผมนั้นจะทวีคูณขนาดไหน และ oh my god ท่านผู้ชมสังเกตที่ด้านซ้ายมือครับ ตอนนี้พลังผมนั้นขึ้นรัวมากๆ แล้วก็ Reborn ตอนนี้ผมเล่นมาประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ Reborn Level ที่ ยี่สิบ ได้เป็นที่เรียบร้อยแบบ easy easy เลย และภารกิจสุดท้ายของดินแดนนี้ก็เหมือนกันเลยครับ จัดการเจ้าบอสตัวนี้ให้ได้ เจ้าบอสตัวนี้พลังเท่าไหร่อ่ะ ไหนลองดูหน่อยสิ ก็เหมือนเดิมเลยฮะ ดินแดนถัดไปต้องมีเงิน หกสิบสาม ล้านครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าง่ายมากๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ หน้าตาเหมือนกับที่สุ่ม Enchant มากๆเลย อืม โอเค ผมลอง reroll และ โอ้ จริงด้วยฮะ คล้ายกับ Enchant เลย โอเค อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ และสามารถที่จะสุ่มได้ถึง สาม ช่องเลยนะ แต่ว่าแต่ละช่องเนี่ยต้องการหนังสือแต่ละสีไม่เหมือนกันนะครับ ช่องที่สามเนี่ยต้องใช้สีม่วง แต่ว่าช่องนี้ต้องการสีน้ำเงิน อู้ โอเค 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 เป็นระบบที่ดีมากเลย ได้มาแล้วครับ หกสิบห้า ล้านปลดล็อกดินแดนที่ สี่ เลยแล้วกันนะ ดินแดนนี้น่าจะเหมือนเดิมครับ มีภารกิจใหม่ อย่าลืมที่จะรับภารกิจมันด้วยฮะ แล้วก็ไข่ฟองใหม่ ราคาฟองละ หกสิบสอง ล้าน โอ้โห แพงมาก ส่วนตรงนี้อีกแล้วเหรอ damage สามจุดเจ็ด billion คือเจ้า map นี้เนี่ยเขามีหลายดินแดนมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยผมจะไม่ซื้อดาบเทพทรูที่ดินแดนนี้นะ เดี๋ยวไปซื้อดินแดนหน้าดีกว่า เอาละตอนนี้ผมสามารถที่จะจัดการเจ้าบอสอากาสะตัวนี้ได้แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าในอนิเมะชื่อนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าดินแดนถัดไปฮะ สองจุดสี่ billion เดี๋ยวนะท่านผู้ชมฮะ ผมเริ่มรู้สึกว่าเจ้า map นี้เริ่มจะกินเวลาชีวิตผมแล้วนะครับ และตรงนี้ก็มีอย่างที่ผมคิดไว้เลยครับ ดาบเทพทรู damage สองร้อยแปดสิบ billion แต่ว่าราคาเนี่ย แปดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ผมเพิ่งจะปลดล็อกมากี่ดินแดน เหลืออีก ห้า ดินแดนท่านผู้ชมฮะ <laughs> ลองจินตนาการว่าดินแดนที่ ห้า จะมีดาบเทพทรูราคาเท่าไหร่ซ่อนอยู่ และเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการสุ่มขวดยาหรือเปล่า ลอง roll มาครับ และผมนั้นจะได้ในเรื่องของ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือผมใช้งานแล้วถูกไหม และผมก็ตัดสินใจแล้วครับว่าต้องซื้อเจ้าดาบเทพทรูเล่มนี้ฮะ แปดร้อยเก้าสิบเก้า Robux คือต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะแพงมากๆ แต่ก็ต้องซื้อครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ซื้อเนี่ยไม่ไหวแน่นอน กด Equip Base มาเลย แล้วก็อย่าลืมที่จะล็อกไว้ด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเผลอขายไปนะครับ และเมื่อได้ดาบใหม่มาครับ อย่าลืมนะฮะว่าเราสามารถที่จะมาสุ่มดาวให้กับเจ้าดาบได้ ยิ่งดาวเยอะเนี่ยยิ่ง damage เยอะฮะ มา โอเค ตอนนี้ดาบเทพทรูของผมฮะ damage หนึ่ง trillion ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าเยอะได้ขนาดนี้ และสามารถที่จะขี้โกงโดยการ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux เพิ่มโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ oh my god โอเค แล้วก็มาเลยครับดาวที่ แปด ง่ายๆ ดาวที่ เก้า มาแล้วครับ ที่ สิบ ต้องมาแล้วแหละ ที่ สิบ เรียบร้อยท่านผู้ชมฮะ damage หนึ่งจุดเจ็ด trillion เอาล่ะกลับมาที่หน้าร้านค้าครับ ต้องกลับมาซื้อ booster คูณสอง damage เพิ่มแล้วฮะ เพราะว่าที่ซื้อไปตอนแรกหมดแล้วครับ สามสิบ นาที หนึ่งร้อย Robux เนี่ย โอ้โห แอบแพงอยู่นะเนี่ย แต่ก็ต้องซื้อฮะ ถ้าไม่ซื้อเนี่ยบอกเลยว่า <laughs> ไม่คุ้มกับเวลาที่เสียแน่นอน แล้วก็เงินครับ ตอนแรกเนี่ยเงินเหมือนจะไม่จำเป็นนะ แต่ตอนนี้เริ่มจำเป็นแล้วครับ เพราะว่าเงินเนี่ยเอาไว้ใช้ในการปลดล็อกดินแดนนั่นเอง เอาล่ะ ดินแดนถัดไปฮะ <laughs> ง่ายมากๆ หนึ่งร้อย billion ปลดล็อกเลย และแน่นอนครับว่ามาดินแดนใหม่ก็มีดาบเทพทรูเล่มใหม่อีกแล้วครับ แต่ว่า damage ยี่สิบหก trillion เหรอ ยี่สิบหก trillion อ่ะผมจะข้ามไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดจะซื้อเนี่ยผมแนะนำว่าซื้อดินแดนเว้นดินแดนจะดีกว่านะ ดินแดนนี้ผมจะข้ามไปก่อนแล้วกัน เอาล่ะ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ สิบห้า trillion นะครับ สามารถที่จะไปดินแดนถัดไปได้แล้วนะ ใช้เงินปลดล็อก ห้า trillion ปลดล็อกเลยละกันครับ ตอนนี้เนี่ยผมเหลืออีกประมาณ สาม ดินแดนเท่านั้น แต่ต้องบอกเลยครับว่าน่าจะเป็น สาม ดินแดนที่น่าจะปลดล็อกยากมากๆเลยก็ว่าได้ และตรงนี้คืออะไรเอ่ย ตรงนี้เป็น machine อีกแล้วเหรอ ผมจะลองสุ่มมาสักหนึ่งอันแล้วกันนะ คือการสุ่มอะไรแบบนี้นะครับ จะเพิ่มพลังให้กับเราอย่างแน่นอน แต่ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเพิ่มพลังอะไร ว่าแล้วก็สุ่มมาเลยแล้วกัน และเราได้ โอ้โห สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ไม่แย่นะ skill damage ของฮีโร่เราถูกไหม และเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะ ดินแดนนี้มีความผิดปกติมากๆ นั่นก็คือเจ้าฮีโร่ตัวนี้เขาบอกว่าเพิ่มพลัง แปดพัน แต่ว่าเจ้าตัวนี้ครับราคา สามพันสามร้อย Robux แต่ประเด็นก็คือมันบวกเยอะกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยไปสุ่มพลังมานะครับ ก็เลยคูณ หมื่นสองพัน นะ อู้ ผมโดนหักหลังแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> ผมน่าจะโดนหักหลังเรียบร้อยแล้วฮะท่านผู้ชม เอาละดูเหมือนว่าผมจะต้อง reborn ก่อนนะครับ ถ้าไม่ reborn น่าจะเล่นยากนะ แต่รอบนี้อาจจะง่ายขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าผมจะซื้อเจ้าดาบเล่มนี้ฮะ สองจุดสี่ คิว เอ ราคา หนึ่งพันสามร้อย Robux แพงมากๆ แต่คิดว่าน่าจะคุ้มค่ามากๆเช่นกันครับ สองจุดสี่ คิว เอ จากเดิม สองจุดสี่ trillion เปลี่ยนหน่วยกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมฮะ กด Equip Best ไปเลยครับแต่แน่นอนครับว่าพลังของเขาจะไม่สุดที่เท่านี้นะ ว่าแล้วก็ reborn ก่อนแล้วกัน และก็กลับมาที่ดินแดนที่สองครับ เพื่อที่จะสุ่มพลังให้กับเจ้าดาบเล่มนี้มาครับ สิบ ดาวน่าจะน้อยไปด้วยซ้ำว่าแล้วก็ สิบห้า ดาวไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีเจ้าเปลวไฟเนี่ยเยอะมากๆ โอเค มาครับ สิบ ดาว อุ้ยไม่มา สิบ ดาว โอ้โห เปลวไฟหมดครับ ตอนแรกก็ว่าเยอะนะ แต่ว่าตอนนี้หมดแล้วฮะ ได้มาแค่ เก้า ดาวเอง แต่ว่าพลังตอนนี้ครับ สิบสอง คิว เอ ถือว่าเยอะมากๆเลย ว่าแล้วก็ reborn ครับ เอาละและเพื่อให้ประหยัดเวลาครับ ผมรู้สึกว่าผมต้องซื้อ booster เยอะๆแล้วนะ ถ้าไม่ซื้อ booster ขวดยาเนี่ย น่าจะต้องใช้เวลาในการฟาร์มนานมากๆครับ Power Potion ครับ ขวดยาเพิ่มพลังคูณสอง เก้าสิบเก้า Robux ซึ่งแน่นอนว่าผมต้องซื้อหลายอันเลยนะ เพราะว่า หนึ่ง ขวดเนี่ยมันแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น สอง ขวด สองร้อย Robux ได้ หนึ่ง ชั่วโมง <laughs> เจ้า map นี้กิน Robux ผมเยอะมากๆเลยนะเนี่ย เอาล่ะผมซื้อมาทั้งหมด หก ขวดครับ ได้ สาม ชั่วโมง สาม ชั่วโมงนี้ผมจะมีพลังคูณ สอง เลยนะ เอาละรอบนี้พลังผมจะเพิ่มขึ้นไวกว่าปกติคูณ สอง แต่ว่า damage เนี่ยยังเท่าเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะให้ซื้อ booster ขวดยาทั้งหมดเนี่ยบอกเลยว่าคลิปนี้จะเปลือง Robux มากๆเลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมใช้ไปหลายพัน Robux แล้วนะสำหรับเจ้า map นี้
A few moments later.
เอาล่ะตอนนี้ผมทำการฟาร์มมาเป็นเวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ จนมาเจอกับเรียกได้ว่าทางตันท่านผู้ชม ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะปลดล็อกดินแดนสุดท้ายเลยนะครับ ซึ่งภารกิจนี้ใกล้จะสำเร็จแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Infinity City ครับ นี่คือดินแดนรองสุดท้าย แต่ว่าดินแดนสุดท้ายเนี่ยบอกเลยว่าต้องใช้เงินในการปลดล็อกเยอะมากๆฮะ ถ้าจะให้พูดเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นวันแน่นอนกว่าจะมีเงิน หกร้อยยี่สิบห้า คิว เอ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากมากๆครับ เพราะว่า monster ของดินแดนนี้ท่านผู้ชมฮะ เอาแค่ตัวเริ่มต้นเนี่ยบอกเลยว่าผมไม่สามารถที่จะจัดการได้แบบง่ายๆฮะ ดูเลือดของ monster ฮะ สองจุดห้า ที ดี แต่ว่า damage ผมเนี่ย สิบสอง ดี ซี โอ้โหช่างห่างไกลกันเหลือเกินฮะและอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ผมยอมแพ้ให้กับเจ้า map นี้ก็คือ มันไม่มีดาบเทพทรูให้ผมซื้อแล้วครับ ปกติแล้วเนี่ยผมจะปลดล็อก หนึ่งถึงสอง ดินแดนแล้วก็ซื้อดาบเทพทรูเล่มใหม่ถูกไหมแต่ว่าตอนนี้ฮะดูเหมือนว่าดินแดนหลังๆเนี่ยเขาจะไม่มีดาบเทพทรูให้ผมนั้นขี้โกง ผมก็เลยสงสัยว่าถ้าเกิดสายฟรีเนี่ยเขาจะไปดินแดนถัดไปกันได้ยังไงครับ เพราะว่าดาบสายฟรีเนี่ยบอกเลยว่า damage เพิ่งจะหน่วย trillion เท่านั้นเองนะ ถ้าเทียบกับเจ้าดาบเทพทรูเล่มนี้นะครับหน่วย คิว เอ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะห่างกันมากๆเลย ส่วนในเรื่องของฮีโร่นะครับฮีโร่สายฟรีเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าก็ยังคูณน้อยอยู่เหมือนเดิมนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยผมไปสุ่มในเรื่องของ Enchant แล้วก็เพิ่มเลเวลให้นะครับ เจ้า map นี้สามารถที่จะกด level up ตรงนี้ แล้วก็เอาในเรื่องของฮีโร่ที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมาเพิ่มเลเวลให้กับเจ้าตัวละครหลักหรือว่าฮีโร่หลักของเราได้นั่นเอง ตอนนี้ผม reborn มาแล้วนะครับทั้งหมด สี่สิบสาม ครั้ง ซึ่งบอกเลยว่าใช้เวลาไปพอสมควรเลยนะ อันนี้ผมแอบสงสัยว่าสายฟรีเขาเล่นกันได้ยังไงเนี่ย reborn หกสิบ ครั้ง น่าจะใช้เวลานานมากๆเลยนะ ในคลิปนี้ถือว่าผมขอยอมแพ้แล้วกันครับ เพราะว่าไม่มีดาบเทพทรูให้ผมซื้อแล้วนะครับสำหรับเจ้า map นี้เนี่ยผมจะพักไว้เท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ Good luck have fun เจอกันคลิปหน้า see you next time.